ดูรู้เลยจุดนี้ญาญ่าแอบหวงณเดชน์อยู่นะ พบคนหวง1อัตรา เมื่อสาวญาญ่า อุรัสยาเห็นภาพเซ็กซี่ ภาพใหม่ของหวานใจหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ ซึ่งเป็นภาพเดี่ยวโชว์ซิกแพคที่สะท้อนกับหน้าต่างสุดเท่ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาแซวกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นมากกี้ราศีที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอแบบชัดๆ ก๊อตจิรายุก็บอกว่าสะเทือนใจจังเลยค่ะ รวมถึงเพื่อนๆมากดไลค์กันมากมาย แต่งานนี้ดูเหมือนว่าน้องญ่าจะไม่อินไปด้วยนะคะ เพราะส่งอิโมจิรูปหน้าโกรธมาแบบรัวๆ แหมก็กล้ามแน่นๆขนาดนี้ไม่หวงได้ยังไงล่ะคะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ